สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเด็กๆ เป็นไงบ้าง fan meeting วันนี้สนุกไหม
ครับ สนุกมาก
สนุกสนุกเป็นครั้งแรกของทุกคนป่ะที่มาที่นี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครั้งแรกใช่ใช่ก็เป็นครั้งแรกเพิ่งเห็นว่าวิวสวยมากๆ
ครั้งแรก
สวยมาก
เป็นแบบว่าเหมือน feel ได้มาเดินห้างแล้วก็ได้มาชมบรรยากาศด้วยนะเห็นแม่น้ำลมพัดสบายๆใช่
เที่ยว ใช่ข้างล่าง
ใช่ใช่
มองจากข้างบนก็คือสวยมากตอนกลางคืน แล้วก็ข้างล่างอ่ะ ก็คือถ่ายรูปริมแม่น้ำตอนกลางวันก็คือสวยมาก
ใช่
ใช่และที่สำคัญคือเราไม่ได้มาแค่มาเฉยๆนะ คือเราได้มีร้องเพลงมีสนุกเล่นเกมอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้ว ทุกๆคนก็สนุก enjoy ไปกับพวกเราเราก็มีความสุขมาก
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้อยู่รวมกัน5คนแบบนี้
คุยงาน
ล่าสุดคือเมื่อไหร่วะ
ๆเมื่อวาน <laughs> ไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ถ้าเป็นงาน
เลย
งาน
อย่างนี้ล่าสุดก็นานอยู่นะก็หลักแบบ2 เดือนได้ปะถึงปะวะ
ไอ
อีเวนต์นะ
้
ถ้า
อีเวนต์
ที่นั่นอ่ะ
เป็นแบบ
อีเวนต์ก็นานอยู่นะ
ร้องเพลงแบบเนี้ย
นานนานนาน
ถ้าอีเวนต์
นานอยู่
ใช่
นานมาก
นานมาก
นานครับนาน
แต่ล่าสุดก็ไอ้นี่ไต่เต้า challenge ไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ที่เจอกันเออ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเพลงใหม่
ใช่ครับ
เออเพลงยัง
ใช่ครับ
ใช่
ไงอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมน่า
น่ารักไหม
น่ารักไหม
รักน่ารักมันเป็นยังไง
ต้องมอบมงให้พี่โดมด้วยครับผมเพราะว่าแบบเขียนเพลงออกมาได้ดีมากเขียนดีมาก
เป็นคนแต่งเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
มีความ festive
เนาะเป็นเพลง
นะ
ใช่ครับ
เป็นเพลง
คือเขาดึง character ของเรา คือแต่ของเราแต่ละคนก็จะได้คนละท่อนคนละท่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็ดึง character ของเราเนี่ยไปใส่ ของประจำท่อนอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ดี แล้วมันก็มีเสน่ห์ด้วยเนาะ
แล้วผม ผมว่า mood เพลงมันดีด้วยแบบยิ่งเปิดในช่วงนี้นะ
ใช่ ช่วงแบบ
ช่วงแบบไปจะเริ่มธันวามันเป็นเหมือนกับว่าจะเริ่มเทศกาลแล้วอะไร
ธันวา ช่วงคริสต์มาสใช่
เออใช่
เงี้ยมันก็เป็นแบบ
ครับช่วง
ใช่
festive อย่างที่หมอบอกเลยครับ
เทศกาล
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
เพราะมีเทอร์มินอล
เพราะเป็นเธอ
เพราะมีเธอวงเล็บมินอล
โอ้ยโอเคพี่ตีเป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกครับสนุกสนุกครับ
ทำไมเรานิ่งเลยอ่ะ
ดีใจไม่ก็ดีใจพวกพี่ๆพูดหมดแล้วไงครับพี่ใหญ่พูดแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและได้มามอบความสุขกับให้แฟนๆทุกคนครับ
อ่ะวันนี้ห้างเทอร์มินอลเนาะเปิดตัวอะไรเงี้ยเชิญชวน
ครับ
ใช่
หน่อยแฟนๆเผื่อว่าใครอยากมาเดินเที่ยวชมอะไรอย่างนี้ เชิญชวนมาเที่ยวชม
ก็อย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะว่า Terminal21 พระราม 3 เนี่ย ก็คือเป็นห้างเปิดใหม่ที่สวยมาก แล้วก็มีครบทุกอย่างเลย
ใช่
คือ ไม่ได้มาเหมือนแค่เดินช้อปปิ้งเหมือนมาเที่ยว มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมีวิวถ่ายรูป มีมุมถ่าย
อืม
ใช่
รูปต่างๆ ที่แบบ คือใครมาก็ได้แล้วแบบมันเหมือนมาครบจบในที่เดียวจริง ๆ และสวยมากจริงอยากให้ทุกคนมาเห็นกับตา
ใช่
แล้วก็อยากจะชวนแบบเทศกาลเนาะถ้าใครแบบไม่ได้จะไปไหนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็มาที่นี่ได้แบบคริสต์มาสเขาก็จัดสวยเชื่อว่าปีใหม่ก็น่าจะอลังการเหมือนกันก็ฝาก
ใช่
ใช่ครับ
Terminal21 สาขาพระราม3มาด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
นะเผื่อใครคิดที่เขาเดาไม่ออกก็มาที่นี่ได้
อืม
เอ
หรือว่าใครอยากฟังเพลงของพวกเรา
ก็
มา
ก็ไปเดินเล่นเทอร์มินอลเลยเ
มาที่เทอร์มินอลได้
ใช่
ดี๋ยวให้เขาเปิดวนเลย
ครับ
เดี๋ยวทุกสาขา
เขาเปิดวนอยู่
เขาไม่ต้องพูดให้เขาเปิดวนเขาเปิดวนอยู่แล้ว
อยู่แล้วอ๋อโอเค
ทุกสาขาด้วยทุกสาขาด้วย
คือใครที่เดินเทอร์มินอลก็จะได้
ทุกสาขาเลยทุกสาขาเลย
ฟังเพลงของพวกเราครับ
ครับผม
ใช่
โอเคเลย
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจ้า
ครับ